สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาดูข้าวโพดค่ะ จากที่เคยเห็นแต่ข้าวโพดสวยๆนะคะ วันนี้จะพามาชมข้าวโพดที่ โดนหนอนกินค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นสวยๆมามากแล้วก็มาดูแบบว่าขี้เหร่ขี้เหร่บ้างนะคะ ก็มี โดนกินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นเขาก็จะโตไม่ค่อยเสมอกันสักเท่าไหร่นะคะ ชุดนี้ ต้นยังเล็กอยู่ก็มีโตแล้วก็มี เนี่ยค่ะ หนอนมากิน ต้นโตแล้วก็โดนกินเหมือนกันนะคะ ก็มาฉีดยาไปแล้วแต่ว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ พอฉีดยา ได้สักชั่วโมงสองชั่วโมง ฝนก็ตกลงมา มันก็เลยไม่ได้ผลนะคะ หนอนไม่ตาย วันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะเนี่ย ฉีดยาลงไปแล้ว ฝนจะตกใส่อีกหรือเปล่า เพราะว่าท้องฟ้าก็แลเริ่มจะมีหมอกฝนมีเมฆฝนมา อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็พอดีมาทำ มาทำร่องด้วยนะคะ เอาดินเข้าโคน เพื่อป้องกันไม่ให้ ต้นล้มเวลาฝนตกนะคะเนี่ย ต้องทำร่อง เอาดินเข้าโคนเขาไว้ ก็ถ้าฝนตกมากๆก็น่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ล้มก็ต้องมา จับขึ้นตั้งอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ต้นก็สูงอยู่นะคะ ต้นนี้สูงท่วมหัวแล้ว แต่ก็โดน หนอนกินอยู่ ต้นนี้ก็โดนกินแต่ก็น้อยหน่อย ใบยังไม่ค่อยพรุน ต้นนี้ก็ เยี่ยมแย่อยู่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็โดนนะคะเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ชมเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้ ขอบคุณมากๆค่ะ